หน้านี้นะคะ หน้านี้เป็นหน้าที่เด็กๆต้องได้ได้ได้ลงมือทำนะคะ <laughs> ก็คือให้หัดอ่านแล้วก็ระบายสี หัดอ่านแล้วก็ระบายสีนะคะ ไปดูคำใต้ภาพ ถ้ามีภาพแล้วก็มีคำอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคำใต้ภาพนะคะ คำแรกเลยกอเอาเกา คำที่สองนะคะ งอเอาเงา ตอเอาเตา นะคะ อันนี้เราสะกดแล้วเราอ่านเป็นคำ เกา เงา เตา นะคะ โอเคนะคะ ไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างเขาให้เด็กๆเขียนตามรอย แล้วก็หัดอ่านนะคะ ในบทนี้จะเป็นเขียนตามรอยเกี่ยวกับสระเอานั่นเองนะคะ กอเอาเกา นะคะ กอเอาเกา พอเด็กๆอ่านเสร็จแล้วเด็กๆก็มาเขียนตามรอยนะคะ เน้น เน้นเวลาเขียนนะคะ ถ้ามีหัวให้เริ่มจากหัวกลมๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ อย่างนี้นะคะ กอเอาเกา นะคะ ต่อไปเรามาดูคำต่อไป ขอไข่ เปลี่ยนเป็นขอไก่ ขอเอาเขา นะคะ งอเอา เงา ดอเอา เดา เวลาฝึก ฝึกอ่าน อ่านแบบนี้นะคะ ตอเอา เตา นะคะ ต่อไป ทอถุง ถอเอา เถา นะคะ มาแล้วนะคะ ที่เหลือเด็กๆ อ่านแล้วก็ฝึกเขียนนะคะ ต่อไปนะ หน้านี้ไม่ใช่หนึ่งคำ หน้านี้เป็นสองคำ คือเอา เขาจะมีคำมาเพิ่มขึ้น ให้เด็กๆนำคำที่เขากำหนดให้มาเขียนเรียงกันแล้วหัดอ่านนะคะ นำคำที่กำหนดให้มาเขียนเรียงกัน แล้วก็หัดอ่าน เอาละค่ะ บรรทัดแรกเลยนะคะ มีคำว่าเตาบวกกับคำว่าไฟนะคะ เตาบวกกับคำว่าไฟนะคะ เป็นคำว่านี่เลยค่ะ ในรูปเลย เป็นคำว่าเตาไฟนะคะ เราก็เอาเตามาก่อนนะคะ ต่อเอาเตานะคะ พอไอไฟนะคะ สังเกตสระไอนะคะลูก สระไอคุณครูเขียนจะสูงกว่าเส้นบรรทัดเห็นไหมคะ ที่เคยบอกนะคะ เอาละที่เหลือมีคำว่ามีกับเงานะคะ เอามารวมกัน สำกับเพามารวมกันนะคะ แล้วก็เสากับไฟมารวมกัน เป็นคำเหมือนนี่เลยค่ะ คำในรูปเลยแหละนะคะ เอาแล้วนะคะ ข้างล่าง ข้างล่าง เหมือนเราคุ้นๆใช่ไหมคะ ใช่ เราเคยทำแบบนี้นะคะ แต่เป็นสระตัวอื่น ใน ใน ในบทนี้เราจะระบายสีคำในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นคำตามที่เขากำหนดให้ แล้วก็เขียนคำใหม่ในช่องว่างข้างหลังนะคะ ระบายสีตามคำที่เขากำหนดให้เนี่ย คำว่ากำหนดให้คืออยู่ข้างหน้านี่ไงคะ เขากำหนดมาข้างหน้า แล้วก็นำ พอเราไประบายสีเสร็จแล้วก็นำไปเขียนในช่องว่างที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ นะคะ เรามาดูเลย คำแรกเขาบอกว่า มออีมี หอเอาเหา นะคะ คนนี้เกาหัวใหญ่เลย มีเหานะคะ ที่เกาหัวเพราะว่าเหามันกินเลือด ดังนั้นเด็กๆต้องสระผมทุกวันนะคะ เหาจะไม่มีนะคะ เพราะว่าถ้ามันกินเลือดเราในหัวเรา เราจะทำให้เราหนึ่งบุคลิกเสียด้วย สองเลือดเราก็จะน้อยลงเพราะถูกกิน แล้วเวลาเราเรียนหนังสือก็จะมักจะไม่ค่อยรู้เรื่อง จะง่วงนอนอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละ เรามาดูคำแรกนะคะ มี มออีมี อยู่ตรงไหนเอ่ย ช่องแรกมีไหมคะ นี่ไงเลยคะ มออีมี เจอตั้งแต่ช่องแรกเลย เด็กๆก็ระบายสีหน่อยนะคะ ระบายสีนะคะ ต่อไปอีกคำหนึ่ง หอเอา เหา เอ๊ะ ทำไมง่ายอย่างนี้ล่ะ เขียนติดกันเลยอ่ะนะคะ หอเอา เหา นะคะ หมดหรือยังคะ คำที่เขากำหนดให้ หมดแล้วนะคะ ดังนั้นอีกสองคำ ใช่ไหมคะ เขาน่าจะหลอกเรา ใช่ปะคะ <laughs> ดังนั้นเราต้องไม่ให้เขาหลอกนะคะ อ่า พอเราได้ครบแล้วเราก็เอาไปเขียนข้างหลังนะคะ มออี มี แล้วก็หอเอา เหา นะคะ มีเหา มาแล้วค่ะ นะคะ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ เด็กๆทำเองนะคะ ลองค้นหาแบบที่คุณครูทำให้ดูข้อหนึ่งนะคะ รับรองไม่ยากเกินไปค่ะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ เอาละ หน้าสุดท้ายของสระเอา นะคะ มีรูปคนอ่านหนังสือดังนั้นนะคะ คนที่อ่านหนังสือคือเป็นนักเรียนนั่นแหละค่ะ นักเรียนต้องหัดอ่านให้คล่อง แล้วก็ระบายสีดาวนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตาจือเอา เตาไฟดำ กำสองมือ ตาจือเอา เตาไฟดำ กำสองมือ ตาขำถือ มะระมา อาดูเหา ตาขำถือ มะระมา อาดูเหา มีสำเภา เมาทะเล เฮเบาเบา มีสำเภาเมาทะเล เฮเบาเบา ลามีเงา เรามีตา มาดูสี นะคะลามีเงา เรามีตา มาดูสีนี่ไงคะเงาของเจ้าลานะคะ ถ้าเด็กๆอ่านได้ถูกหมดเลย อย่าลืมนะคะ คุณครูให้สามดาวไปเลยระบายสี แต่ถ้ายังมีผิดบ้างสองดาว เดิม ถ้าผิดเยอะมากเอาไปดาวเดียวนะคะ โอเคนะคะ แล้วคุณครูจะรอฟังเด็กๆอ่านนะคะ ข้างล่างสุด โอ้โห น่าเล่นจังเลย น่าทำจังเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ มาดูคำสั่งเขาเลย เขาบอกให้โยงเส้นจับคู่ โยงเส้นจับคู่ จับคู่ใคร จับคู่ลูกแมวกับเงา ที่เหมือนกันนะคะ จับคู่ลูกแมวกับเงาที่เหมือนกัน นะคะ ให้เด็กๆหาคู่ว่า เงาของแมวที่เด็กๆเห็นนั้นเป็นแมวตัวไหนเอ่ยนะคะ เอาละเรามาดูตัวนี้ตัวแรกเลยดีไหม ตัวไหนดีล่ะ เอาตัวนี้ตัวสี ตัวสีชมพู นักเรียนว่าเงาของตัวนี้น่าจะไปตรงไหน เขาเหมือนมีมืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะนะ นี่คงไม่ใช่ นี่คงไม่ใช่อ้อเจอแล้วค่ะ นี่นี่ไงคะ เจอแล้วเนี่ยหางหางย้อยมันย้อยมาตรงนี้ อันนี้ก็คือแขนนะ น่าจะใช่ เอาละถ้าเจอแล้วเด็กๆนะคะ โอเค เด็กก็ โยงเส้นเลยค่ะ โยงเส้นมาหาจับคู่ให้เขา นะคุณครูได้หนึ่งคู่แล้ว ที่เหลือเด็กๆหาเองเนาะไม่ยากเลย คุณครูว่าเด็กๆต้องตาไว แล้วก็หาได้เจอทุกๆทุกคู่ทุกตัวแน่เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอชม เอาวันนี้สระเอา คุณครูขอจบ นะคะจากหน้านี้สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ